วันนี้จะพาไปกินซูชิสายพานที่ราคาถูกที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไซยะคุง Channel ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ
อ่าวันนี้จะออกไปข้างนอกนะครับ เออไซยะคุงจะไปไหนเอ่ย <laughs> เออออกไปซื้อของแล้วไปกินซูชิใช่ไหม เออไซยะคุงกินซูชิเป็นหรือยัง ป่ะป่ะป่ะ
寒くないか？大丈夫ですか？
เราออกไปเดินทางกันเถอะ เออ เออเออ ไซยะคุงจะไปซื้อของบ่ไซยะคุงเบื่อบ่ไซยะคุงร้องไห้เลยบ่
ねえ、久しぶりの外だね。
อ่า บายคิมาโชไปยังไงอะครับเดินไปใช่ไหม เออไซยะคุงจะเดินไปซื้อของใช่ไหมครับลูก โอ้ เราเดินไปขึ้นรถเนาะ จะปวด
ขอหน่อย ดูรอบบ้าน ถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวย้ายบ้านละ ที่จอดรถเราจะไกลนิดนึง หนึ่งร้อยเมตร
อ่า ไซยะคุงขึ้นรถครับลูก ต้องให้แม่ขึ้นก่อนบ่ลูกอ่าไซยะคุงไปไปขึ้นรถ โอ้ยบ๊ายบายไซยะคุงบ๊ายบาย หนูนั่งเองเป็นไหมครับลูก คัดคัดเข็มขัดด้วยครับลูก หนูคาดเข็มขัดยัง หนูคาดเข็มขัดยัง มาคาดเข็มขัดหน่อยเนาะ อ่าร้อนถอดหมวก โอ้ยเห็นหัวเถิกเลย อ่าจุนบิโอเคเลยคุณ เออจุนบิโอเค Are you ready ไซคุง อิคิมาโจเออ ชุบปะชึ ข้างหน้าจะเป็น สวนสาธารณะ อยู่ใกล้บ้าน最初はどこに行く？ซูชิ อ๋อ ก่อนอื่นเราจะไปกินซูชิกันก่อน แล้วค่อยไปซื้อของ ตอนนี้บ่ายหนึ่งสี่สิบละ
ยังไม่กินข้าวเช้ากันเลย เพราะเพิ่งตื่นกันตื่นเที่ยง <laughs> แมคโดนัลด์なくなった。ที่จริงข้างบ้านจะมีร้านแมคโดนัลด์ตอนเนี้ยถูกรื้อถอนไปแล้ว
ไปทางไหนติดแต่ไฟแดง
รถเมล์ญี่ปุ่น อ่า ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว นี่ไงร้านซูชิที่เราจะมากินกัน เมื่อกี้ป้ายเนี่ยร้านซูชิอยู่ตรงนี้ ต้องหาที่จอดรถก่อน อ๋อที่จอดรถเยอะมากเลย ชื่อร้านซูชิ
ไป นี่ ชื่อร้านฮามาซูชิ ฮามาซูชิ
ฮามาซูชินี่ ร้านฮามาซูชิ เดี๋ยวเราก็ต้องเปิดประตูเข้าไปก่อน เคาน์เตอร์
ก่อนที่เราจะมาเราต้องจองคิวก่อน
いち、に、さん。
อืม เรามากันสามคนก็ต้องเลือกสามตัว แล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาเคาน์เตอร์หรือโต๊ะ เออ แล้วเราก็รับบัตรคิว บัตรคิวเท่าไหร่ยี่สิบห้า
อันนี้โต๊ะจอง เจ๊คุณจะกินอะไร เดี๋ยวก็กินอะไรที่เราซื้อเจนะ อ่า นี่เซคุจะหยิบเองใช่ไหมลูก ที่จริงที่นี่เขามีเก้าอี้สำหรับเด็กนะแต่ไซคุงรู้สึกว่าจะ เขาไม่ชอบนั่งเก้าอี้เด็กเดี๋ยวพนักงานเขาจะยกเก้าอี้เด็กมาให้อยู่ ชื่อชื่ออะไรคะลูก อ่า สั่งของแล้วต้องใช้แท็บเล็ต เลือกเมนูเอา
はま寿司どうしよっかね。いろんなのがあるな。
ฮามาซูชิจะอยู่ใกล้บ้าน แต่ไม่ค่อยอยากมากินเท่าไหร่ ของกินรู้สึกว่ามันน้อยมาก ชูชิโร่ชูชิโร่จะเยอะกว่า ของกินมีให้เลือกเยอะ แต่อันนี้มีน้อย
โอ้これ食べたいมีหอยนางรมด้วย
いいよ。
ปกติจะไม่มีหอยนางรมอ๋อวันนี้
カキ、カキだ。
มีอีเวนต์หอยนางรมด้วย
うん。でも多分一つ。
イベントでしょ
そうそうそう。
この前来たけどない。
あ、三種盛り。うんね。
うん。
三種盛りがいいんじゃない？
うん。
あんの。
อ๋อวันนี้มีเขาเรียกอะไร อีเวนต์ อีเวนต์ ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไร เหมือนเขามีจัดช่วงเทศกาลนู่นกินนู่นกินนี่เขาจะจัดไว้ให้ วันนี้มากิน เมนูแนะนำเออเขาเรียกเมนูแนะนำจะเป็นหอย 私も同じそうそうอ่า เราจะเลือกนี่เมนูหอย そうそう เราอยากกินหอยนางรมเราก็จะสั่งหอยนางรมครับ ให้นี่ ร้านนี้จะดีอย่างหนึ่งนะ ถ้ามาวันปกติ ราคาจะถูกนิดนึง อันนี้เราต้องเลือกรายการซูชิว่าเราจะกินอะไรบ้าง อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อันนี้ซูชิสายพาน แต่สายพานไม่มีซูชิเลย อ๋อ ร้อยห้าสิบเยนมีเยอะมากเลยอ่ะ ถูกมากเลย ซูชิจะกินอะไร ซูชิจะกินอะไร
これ食べる？マグロ。
私はいらない。
いらない。あ、そっか、サヤさんこれ見て。
เวลาเรากดสั่งเราก็เลือก เลือกที่เมนูเลยว่าเราจะเอาอะไรเราก็กดเข้าไปก่อน
いいね、これお得だな。ひゃくごじゅうえんでこれと
จากนั้น เราก็เลือกจำนวนแล้วค่อยยืนยันว่าจะเอาไหน
みっつさんこ食べられる。<laughs> あー、あといくら食べたいな。
うん、注文してね。
うん。
営業はいっぱいね。
ねえ。この前よりパワーアップしてるよ。
そうそう
うん。
วันนี้ของกินเยอะมากเลยก่อนหน้านี้มาของกินมีน้อยมาก มาแล้วแบบหมดผิดหวังมากไม่อยากมาอีก แต่วันนี้ของกินเยอะมากเลย มีให้เลือกเยอะ
うーん。いくらいくら。
โอ้มีของน่ากินเลยใช่ไหมคะ
いっぱいあるよ。
อืม
美味しそう。
อันนี้ราคาร้อยห้าร้อยห้าสิบเยน
タコも。
ถ้าไม่เขียนราคาแสดงว่าจานละหนึ่งร้อยเยน
イカと。あ、イカも食べ、イカも食べたい。ちょっと待ってね。
เนี่ย ถ้าไม่เขียนราคาใส่แสดงว่ามันคือหนึ่งร้อยเยน
うーん、普通のまあいいか。
ราคาซูชิที่นี่ก็จะมีหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยแปดสิบเยน
光り物最中、これも食べる。
เดี๋ยวเลือกเลือกเมนูของกินก่อน แต่สายพานไม่มีอะไรให้เลย ไม่มีอะไรให้หยิบเลย นี่ของกินเขาน่ากินมากไหม ลูกเขา มีตัวน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อย แต่ก็ดีเหมือนกัน แถมช่วงนี้เป็นช่วงโควิด คนก็เลยจะน้อยๆ ร้านซูชิเราต้องหยิบตะเกียบกับที่เช็ดมือเอาเองนะคะ ตะเกียบ แล้วก็จะมีที่เช็ดมือให้เรา แล้วก็จะมีแก้วน้ำชา เราต้องบริการตัวเอง อันนี้เมื่อของมาถึงมันจะมีแจ้งเตือนอย่างนี้ให้ค่ะ
美味しそう。
เอ๊ะ
เนี่ย เมื่อของมาถึงมันจะมีแจ้งเตือนอย่างนี้ที่หน้าจอนะคะ แล้วเราก็รอรับที่สายพาน เวลามาถึงเราก็หยิบเอาこれでしょอันนี้คือของเรา สามีสั่ง
これ得だね。
โอ้
さん貫ずつ入ってるから。すごいね。
อันนี้ซูชิที่สามีสั่งค่ะ จานสีขาวจะเป็น สองร้อยแปดสิบ เยน ส่วนจานสีทองจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน รู้สึกจานสีน้ำเงินจะเป็น หนึ่งร้อย เยน
安いね。いっこごじゅうえん。
เราต้องใส่น้ำชาเองนะคะ น้ำชาเราก็ อ่ะ อันนี้ช้อน
クッキー。
อ๋อ โคเรผงชาค่ะ
うん。
เทผงชาลงไปในถ้วย แล้วเราก็เติมน้ำร้อน โดยกดเอาเองเมื่อกี้เนี้ย
しかも持ち帰りもできるね。
อันนี้ที่นี่เขาเป็นแบบหมุน แต่ถ้าเป็นซูชิโรจะเป็นแบบกด เอายากมาก
自分。
กินยาก แต่ที่นี่กินง่าย น้ำนะคะ
確かに。ああ、最悪。
ไซยคุงนั่นนี่สุหรือ ของมาถึงแล้ว สั่งเยอะมากเลย โอ้ โออิชิโซ
ああ、それ。
อ่ะ น่ากินจังเลย
いくら。
ก็เลย
うん。
อันนี้จานหนึ่งร้อยเยนค่ะ ก็จะ
ん
หนึ่งร้อยเยนก็น่ากินดีเนาะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบเยน โอ้ ร้อยห้าสิบเยน สามีสั่งอะไรมา น่ากินไหมคะ ของกินเรามาแล้ว เราขอกินก่อนนะคะ
あ、ついたよ。
อืม ดูสิ ไซคุงร้องไห้ด้วย เขาไม่อยากนั่งเก้าอี้
うん。
นั่งเก้าอี้ทีไร ร้องไห้อยากนั่งเก้าอี้แบบผู้ใหญ่ อ่ะ ของมาละ หืม กินขนมแล้วเลอะเสื้อ ลืมเอาผ้ากันเปื้อนมา ที่นี่เขาจะไม่มีจานใส่น้ำจิ้ม เราต้องเอาจานจากซูชิอีกจานหนึ่งมาใส่ อ่ะ เราขอกินก่อนนะคะ ดูสิ
粒が、タイさん、
ฮะ โอ้ はい。
取り忘れない大丈夫。
はい、ありがとう。เดี๋ยวข้าวมันแตก ชิวอ่า ขอหม่ำก่อนนะคะ อืม โอ้ยชิ
おいしい。
อืม โอ้ยชิ อร่อย อร่อยค่ะ
あ、
ใส่ใส่คุงอ้อนพ่อ อืม
うん。
อืม ใส่คุงอ้อนพ่อเหรอ อืม
そして、あ、安い。
เรากับสามีไม่ค่อยชอบกินชูชีเท่าไหร่ เวลากินก็จะประมาณนี้ อันนี้กินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกินของหวานกันนะคะ แต่สามีไม่กินนะคะ เราคนเดียว นี่ของหวานเรามาแล้ว น่ากินไหม
また
เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวขอดูเมนูก่อน เมื่อกี้ลืม เมลอนซึคุชิโนะคันจิ
どれ
読めない。
どれ？
それそれ。メロンスクシ
メロン尽くしの贅沢パルテ。
贅沢。
うん、贅沢。
贅沢。
贅沢。
メロンスクシの贅沢。
豪華、豪華。うん、豪華。美味しそ
そうだね。
う。うん。
นี่เป็นชื่อของมัน จะอิทาดาคิมัส
あ、
ชื่อ
食べるとこ取ってあげるから。はい。
เฮ้ย
食べるとこ取ってあげる。
食べたい
違う違う違う。サヤ君が食べてるとこ取ってあげるから。今のうちだよ、サヤ君がいてない。
食べたら太る
えー、いや、食べる食べる。一口食べる。
อ๋อ อันนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปจ่ายเงิน โดยที่เราเรียกพนักงานแล้วเขาจะคิดตังค์ให้ค่ะ ก็ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เยนนะคะ อันนี้ต่อไปก็จะไปชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เรามาชำระเงินนะคะ หน้าเคาน์เตอร์ คนร้องไห้ อันนี้ชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
とりあえずちょっと
มีทั้งหมดสิบเก้าจาน สองพันสี่
カード見てこれ。
ค่ะ ต่อไปเราจะไปซื้อของกันนะ นี่ บ๊ายบายร้านซูชิ กินอิ่มแล้ว <laughs> กินอิ่มแล้วเราก็จะกลับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ